แล้วพวกมึงไปไหนกันนะวิจิวโลมากนะ
Got him. โอ้วิจิวแม่งโอ้ยอีกทาง lucky โอ้ว้าว ไหนวะเฮ้ยหลังเข้าเอ้ยน้องน้องน้องตรงนี้ตรงนี้ สวย
มีอีก เฮียออลิกห้องผม
โอเค ข้างหลังเข้าแน่เลยวะดูรูปทรงอะ
<laughs> โดนหลอก อาราเบียน่ามันดีไหม ผมไม่อยากให้ปาราเบียดมากนะ
20 seconds.
18 seconds.
Don't do like that.
อ้ว
Don't say like that to your teammate, please.
Say what?
แต่เสร็จกูละไอ้เหี้ย โอ้อยู่นี่
โอเค
<laughs> กูมองไม่เห็นไงอู้ ไอ้แล้วมันก็เดินไปตรงเป้ากูไป
<laughs> ตาย
หน้าประตู พอได้ยินเสียงล่าสุดอะ
Where?
นี่นี่แต่เข้า
โอเค
ปืนไอเนี่ยอ๋อ แหน ทำไมรู้สึกว่าไม่ชินกับเมาส์
Sentinel.
ชีชี ว้าว ว้าว
เดี๋ยวชนะเลย
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ตอนนี้คือทำเหี้ยเนี่ยไอ้สัส
ตายมันเต็ด พี่ขอฮิวได้ปะ เมาเอ้ยเดี๋ยว
ได้
I'm not a dog.
เมาระวังนะไอ้ตรงนั้นมันเปิดแล้วเดี๋ยวพี่ทำโรเทตให้ เวลาเมาจะวิ่งกลับเมาเอ้ยอย่าวิ่งงั้น
อ๋อพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
Oh no.
อยู่ไหนอะ
โอ้ no
ปิงอ่ะผมปิงไม่อยู่อะ อยู่ข้างล่างกันแหละ เหี้ยผมก็ต้องเล่นแบบนี้จนเอียนไปข้างหนึ่ง
เข้าวะ
จริงๆพี่ซื้อวาเดนไอซื้อสกไอ Elite Warden มายังไม่ได้ MVP เลย
มามากับ
ถ้าได้ตอนนี้ก็โอเคแต่ว่าตอนนี้พงน่าจะเฉียวสายก่อน
มากับไข่เจียว
ต้องรอดูว่าพี่จะยิงได้หรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะมีคนยิงหัวพี่ก่อนก็ได้ที่เล่นมอสซี่อ่ะ ก็อาจจะอยากได้ MVP ก็เลยต้องยิงหัวใครสักคนหนึ่งที่กำลังตามหลังเขาอยู่ ประมาณ <laughs> 100 สกอร์แล้วตอนนี้เขากำลังเหมือนจะวิ่งมาหาผมแล้วฮะตอนนี้นะฮะผมขออนุญาตวิ่งหนีก่อนนะ <laughs> เฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงแฮตไม่ปิด พงมาโลพี่ปะ
ไม่ปิดกันเลย
แข่งกันเอาแต้มไหม
เอามาดิผมจะปักอะ
อ้าว โอเคกูว่ากูไม่ได้ละไอ้เหี้ยเป็นขาด <laughs> ไอ้เหี้ยมีวิธีละไอ้เหี้ย มีวิธีแล้วก็คือพงไม่ต้องยิงหัวก็ได้แต่ว่าเฮ้ยแป๊บนึง
กูปักมอสซี่มั่วเลยแล้วกัน ผมจะบอกว่าเลยผมจะยืนตรงนี้แหละ จนหัวพี่ขึ้นมาผมไม่รู้ด้วย เอาก็ด่านดีกว่าเดี๋ยวไปอีกบันไดหนึ่งแล้วกัน
ว่ามันมาแล้ว
เสียงมาจากทางนี้ไหม
ใช่ปะ
ปิงห้า
โอเค
ปิงห้ารู้สึกว่าเสียงมา
เฮ้ยใช่ เฮ้ยเดี๋ยวบันได เสียงบันไดปะ ชิบหายละ ไม่ได้ละพี่จบละไอ้เหี้ยจบละชีวิตกู อ๋ออดละไอ้เหี้ย อดละ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อ๋ออ่า
ไอช็อตสุดท้ายเป็นของพี่แจ็ค
<laughs> ยิงแบบ PS4
ไอ้สัตว์นะ MVP กู
<laughs> ยิงแบบ PS4
ซื้อ Elite Warden มายังไม่เคย ได้ MVP
One HP on trench.
What the fuck bro?
ฮะมึงยิงกูโดนได้ไง คม อ๋อ
เอาเฮ้ย
ไป เอ้ยคม
ใครบาดเจ็บแล้วไหมไม่มีใคร โอ้ nice shot
ได้อีกตัว
อุ้ยอ่ะไฮไลท์ที่
สุดท้ายข้างล่าง เปล่า ใช่น่าจะข้างล่างขึ้นเลส
สุดท้าย ที่เก็บสามคนแบบไม่แบ่งทีมเลยอ่ะโอ้โห ตรงนี้แถวนี้มีเพราะว่าผมยิงขามันแล้วครั้งหนึ่ง
ยิง barricade เลยยิง barricade ให้หมด แล้วดูบันไดข้างล่างให้พี่หน่อย
บันไดข้างล่างอ่ะมันอยู่
ได้ตัว
เฮ้ยนายตัวเซลพี่บันได
ได้ใช่ไหม
ใช่บันไดมันเพิ่งไอ้นี่ปลาขี้มา
นี่ละใน
หาผม
พี่ปิดละ
Device ready.
พี่ติดไอ้แจกให้แล้วนะ
ไปเกือบละ
White.
Op 4 has located a bomb.
Grappling.
Down to 15 seconds. One Op 4 remaining. 10 seconds to go. Op 4 eliminated.
ได
Good shit, boys.
้ ก็เดี๋ยว
You must recover the defuser.
ไอ้เหี้ยอ้าว what the fuck
C4
ไม่รู้
You located a bomb.
โหเหี้ยใช้ C4 กันเปลืองมาก
นั่นสิพวกเดินไปทุบขวาด้วยไม่ต้องอะไรไอ้เหี้ยกูเห็นนะเมื่อกี้
ฟอตาย
สวย
ไปเลยแล้วกัน
สองตัวตาย ไม่ได้กับเหมียวตายอ่ะ
กูใส่หมดข้ออ่ะกูบอกไว้เลย
Air jab ready.
ตายพอนะ
Repulsing device planted.
ตายตัว
Operator standing.
อีกตัวไม่รู้ Planting
Defuser is active, protected at all costs.
กูลงเลยดีกว่าโอเคไม่ต้องลงละ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
I'm ready to heal you again.
แม่งปักเคมอละ ขอ
Your location has been compromised.
ตายเฮีย คิดว่ากูไม่รู้เหรอ
ไนตี้ไม่มีเลย
ฝากดูห้องน้ำด้วย
ให้ฝากดูห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำเข้าไอ้เหี้ยเต็มเลย ตายตัว เจ็บมาก ตัวหนึ่งล้มอ่ะ
ไนตี้ยังไม่มีคนเข้า
Your location has been compromised.
ตายเหี้ย
เฮ้ยเปิด
One OpFor remaining.
พี่วาเดนพี่วาเดน
โหมดห้อง
ปิก้า
ตายแล้ว หลังเข้าอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยนั่งอยู่
One friendly remaining.
โอ้
ฮะ
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Nice.
Where
นะ หัว
ยังไม่ตอบเลยนะ
สองตี
Friendly operator remaining.
Where
เก้าชิบหาย แย่แล้ว
Upstairs and armory. Too slow.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
หลังเข้า
ตัว
โอ้ยเหี้ยตัว